พร้อมฟังแล้วไป
พร้อมแล้วเอาเขามัทรีเด้อตามที่เขาเจ้าขอ
จัดไป ไวโอเวอร์ เปิดตัว
ขอเชิญทุกๆคนพบกบ
เฮ้ย พบกับสะดอกเว้ย อยากกินป่นกบติเดี๋ยวนี้
เอาไหมเอาไหม ขอเชิญทุกคนพบกับเขามัทรี cover โดย ป๊อบดังดำ
สิตีแข้วโฆษกซะบ่เหรอ มันคือเว้าบ่คิดแท้วะ
เอ้า ก็ช่วงนี้ดังดำเนาะ เอา ลอง ลอง
เฮ้ย มันสิบ่ผิดลิขสิทธิ์ติบ่
บ่เป็นหยัง ไอ้จอนนี่ลาวอนุญาตแล้ว
ติ เอาเลยเด้อซั่นนะ พร้อม หนึ่ง สอง สาม ข้อยบ่แม่นพระนางมัทรีในชาดก
เดี๋ยว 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 ข้อยบ่แม่นพระเวสสันดรในชาดก บ่แม่นพระนางมัทรี โอ้ย
หลงสนบ่นี่ โอ้ย เดี๋ยว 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 ข้อยไปซ้อมใหม่ก่อนซั่นนะ เพจปลอมมันเปลี่ยนชื่อให้คือเพจแท้แล้วเด้อ วิธีการเบิ่งให้สังเกตสามหม่องนี้ จุดแรก คันเลื่อนมาเห็นว่าเป็นคลิปเก่า แต่ว่าหงก็โพสต์มื้อสองมื้อนี่ นั่นละสงสัยเลยเพจปลอม ถัดมาเบิ่งคอมเมนต์เว้ย มีแปดเก้าข้อความหนึ่ง ปลอมแน่นอน คันยังบ่แน่ใจอีก กดไปเบิ่งในเพจปั๊บ เห็นผู้ติดตาม 2.2 แสน แล้วก็เขียนว่าช่องจริงปิดท้าย นั่นละของปลอม ของแท้มี 2.5 แสนพุ้น อันสุดท้าย คันลงไปเบิ่งคอมเมนต์ เจ้าสิเห็นว่ามีคนมาด่ามันเต็มไปหมด นั่นละ ด่าตื่มเลยบาดทีนี้
ผู้ลางคนเขาเจ้าก็บ่กล้าด่าเด้
ด่าไปเลย มันเป็นมิจฉาชีพ มันบ่มีตัวตน มันบ่เครียด ด่าแล้วก็บล็อกไปเลย
ซ้อมมาดีแล้วล่ะไปบัดนี้
ก็คิดว่าซ้อมมาดีเติบละไป
อ่ะ โอเค หันสั่นลุยเลยเด้อ สาม สอง หนึ่ง ไปเลย
ข้อยบ่แม่นพระเวสสันดรในชาดก ที่สิยอมยกพระนางมัทรีพราหมณ์เฒ่า ต่อให้เป็นพระอินทร์จำแลงลงมาก็คือเก่า บ่มีไผมาพรากเจ้าจากอ้ายไปได้ดอก บ่อยากรอชาติหน้า ขอฮักเจ้าในชาตินี้ ให้อยู่กันอีกพันปี เจ้าอย่าหนีจากกัน โอ้ฮะโอ โอ้ฮะโอฮะ
เดี๋ยว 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 คนละเพลง คนละเพลง